ครับผมฮอนนะฮะแล้วนี่เราก็อยู่ในเกม Warframe เหมือนกันนะครับ มา ต่อจากAlert เมื่อกี้นะที่เล่น fail นะแนะนำตัวกันใหม่หน่อยนะครับ จากทางขวาครับคุณ ตัวนิกครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมดักเกอร์ดาร์กดิสนะครับเล่นเป็นนิกนะครับตอนนี้อยู่ในด่านพิเศษอะไรนะครับแต่ที่ข่าวว่ากิฟหลุดไปนะครับ
เล่นเป็นจากคราวที่แล้วเล่นเป็นฟอร์สใช่ไหมฮะ แล้วนี่ฮะคุณโลกิตรงกลางฮะ
ใช่ครับ
ครับผม โลกิ30คิตตันมายาครับผมแนะนำตัว
จากตาที่แล้วเล่นเป็นเอมเบอร์นะฮะ แล้วนี่ก็น้องใหม่คนเดิมของเรานะฮะโลกิฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับต้นครับแคส226ครับ โอ้เย่
ครับเรา
โอ้ย
รอบนี้เราจะผ่านกันไหมล่ะเนี่ย เรามาลุ้นกันไหมดีกว่านะฮะ
รอบนี้มีโดนฟอไม่มีโดนฟอนนะครับทุกคนต้องวิ่งนะครับ
ก
จะทำให้ศัต็รูตีกันเอง
ผมปรับเปลี่ยนอาวุธใหม่เล็กหน่อยนะครับ
เดี๋ยว
เป็นออกลิสนะครับ ปืนเดียวกับที่ยิงระเบิดก่อนหน้านี้ที่เคยบอกไปว่ามีโอกาสจะมาใช้ให้ดูนะ ได้ใช้แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นปืนอันตรายที่สุดในเกมนี้ฮะด้วยเหตุผลเดียวครับ มันยิงโดนตัวเองได้ครับ
แล้วคุณขึ้นไปอยู่อะไรข้างบนนู้น
และดูอานุภาพทำลายมันนะครับ นัดเดียวครับไปยกฝูงนะ
เอากดผิด
อ้าวมอนเมิน
ที่ผ่าน กดอตินะครับกดอติดิก
อันตินี้นั่งสมาธิกลางอากาศนะครับ โอ้โหเขาไม่สะทกสะท้านใดๆฮะไม่ว่าจะถูกทุบตีสักเท่าไหร่ฮะ ก็ นิกนะครับ อันติมันความสามารถของอันติก็คือ ระหว่างที่นั่งสมาธิอยู่นะ จะไม่ได้ผลจากการโจมตีใดๆทั้งสิ้น เมื่อหมดเวลามันจะสะท้อน damage ที่ได้รับมากลับไปทั้งหมดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาล่วง
ไฟกระพริบ ไม่มั้งไม่มั้งแขกไม่รับเชิญคงไม่มาตอนนี้มั้ง อ้าว
โอ้ร่วง
โอเค
ใครมีการ์ด barrier เหรอ
เดี๋ยวนะ
พี่มีพี่มีพี่มี
ได้มาตอนไหนวะ
จัดการได้นั่นก่อนดิก็อยู่ไหน
ตัวยิงออกลิสตายไปละ ยิงไปละ
โอเค
นะ เสียงลมจากใครครับ
ลงจากใครครับ จากน้องใหม่เรา
ปรับพัดลมนิดนึงนะต้น
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค นี่ผมเล่นมือเดียวอยู่ครับ ยังไม่ว่างโอ้โอ้ โอ้ยร่วง ต่อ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 
คือตัวถือออกลิสปืนประเภทเดียวกับหัวมันอึดมากนะโดนออกลิสผมไปตั้งหลายนัดยังไม่ตายนะ ก็เสียงลมก็ยังไม่หายนะต้นนะก็นิดนึง
เวฟอารี
โอเคโอเคหายละหายละ
มีปัญหาการนิดนึงนะครับ
หายละหายละ
ก็มือใหม่
มือใหม่
ครับ
มีอะไรก็ขอคนถ่ายนะครับ
ก็ น้องน้องเขามีโปรเจกต์จะ cast Resident 6เร็วๆนี้ฮะ ก็เลยนี่ก็เลยมาฝึกให้น้องเขาหัด cast ก่อนนะ ก็โลกินะฮะที่คุณคิตตันมายาเขาเล่นนะ ก็ความสามารถ ulti มันก็คือปลดอาวุธคู่ต่อสู้ฮะให้คู่ต่อสู้ใช้ปืนไม่ได้ ทำให้ต้องแบบวิ่งเอาไม้มาตีเรา ซึ่งก็เพิ่มความสบายในการเล่นนะ ซึ่งก็ผมก็จะ down แล้วฮะ
<laughs>
รู้สึกรอบนี้เล่นสบายกว่ารอบที่แล้วเยอะครับปืนแรงครับปืนแรงตอนนี้ปืนแรง ก็จะอธิบายเรื่อง damage ปืนผมนิดนึงนะก็ damage ปืนผมจะเป็นธาตุไฟผสมกับธาตุน้ำแข็ง ซึ่งจะให้ผลรู้สึกถ้าจะไม่ผิดจะเป็นกัดเกาะ กัดก่อนเกาะของอีกฝ่ายฮะ
มาแล้วมากันแล้ว
ซึ่งเลยทำให้ยิงได้แรงนะ ปืนนี้ก็ อยู่ มีให้ใช้นะถ้าคนเล่นมี clan เข้า clan ก็จะมีให้ใช้อยู่ใน clan นะครับ
โอ้ยล่วง
ซึ่งเป็นปืน ถ้าจำไม่ผิด rank 7ละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นปืนที่ให้ใช้ได้ตอน rank 7ซึ่งข้ออันตรายของปืนนี้นะครับ จะให้เพื่อนผมเป็นคนสาธยายให้ฟังนะครับ คุณเฟรมครับเชิญหน่อยครับ
สายยายปืนนี้เหรอครับเป็นปืนที่อันตรายนะครับเป็นปืนที่ทำ damage กับตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าใครต้องการยิงอัดหน้า
ระหว่างยิงนี่ถ้าเพื่อนวิ่งอัดหน้าวิ่งผ่านหน้าก็มีสิทธิ์ตายได้ง่าย ๆ เลยนะ ก็คงจะได้เห็นผมตายด้วยปืนตัวเองเร็วๆนี้ครับเพราะเพื่อนมันเริ่มวิ่งตัดหน้าผมแล้ว ต้นเสียงลมยังมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยล่วง
ดาวครับผม
ไปเลยนะ
อ่า
ตั้งสมาธิไล่มันก่อน
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเอง
ออกฤทธิ์แม่งถึกว่ะ ออกฤทธิ์แม่งถึกไปหนึ่งนะ
อ่า ไม่เป็นไรรอบนี้รู้สึกสบาย artifact เลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ตายเหรอ ดูก่อนก็ได้วะ ถึกว่ะ
เอาโอ้โหลุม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 
เหลืออีก7 wave ครับเหลือ7 wave ต้องอดทนครับตอนนี้ต้องอดทนมาก
ก็นี่ฮะถ้า ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะเนี่ยครับยิงถ้ายิงอัดตัวเองก็ตายได้ฮะก็ช่วยชุบที <laughs> เลือดน้อยเลือดน้อย
แล้วผมมาแล้วแป๊บนึงนะ
เอาไปไหนแล้วนั่นนะ
เอา player หายแล้วทำไงเนี่ย
เอาละเอาละไง
เอาครับมีคนออกไป
เอาละไง
โอ้ยปิดตัวอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้นายปีดตัวอย่างนี้กันเลยเหรอ ซึ่งข้อนี้ก็ปืนนี้ก็ damage แรงนะแต่ข้อเสียก็คือมันยิงช้านะและยิงโดนตัวเองได้ด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชุบให้เองไปชุบคนอื่นเลยไปทำอะไรอีก
ความสามารถของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Mind Control นะถ้าอ่านไม่ผิดมันอ่าน Mind Control ใช่ไหม จะเป็นการควบคุมหรือล้างสมองอีกฝั่งนะให้ตีกันเองแบบมั่วๆฮะ ก็เริ่มยิงโดนตัวเองบ่อยขึ้นนะสังเกตได้นะจากเลือดที่หายไปของผมนะ
อย่าขยับอย่าขยับ
เผาแรงมากเออ
ก็เสียงลมก็ยังไม่หายนะต้นนะโอเคเริ่มเงียบหน่อยๆรู้สึกเหมือนมีใครนอนอยู่อะ
เดี๋ยวไปชุบให้เองที่ support อยู่ไปเก็บวันนี้ดีกว่า
ช่วงนี้ผมหลอนไปเองหรือเปล่าไม่รู้คนผู้ชมจะเห็นแบบเดียวกับผมไหมผมเห็นว่าไฟกระพริบนะ
กระพริบไฟไม่รู้นะครับ
โอ้เกือบดาวเนี่ยครับ
ใครก็พิวคนแรกนั่นแหละเอาคนนั้นนั่นแหละ เหนื่อยมาจริงเลย
อย่ามาเลยตอนนี้มันเดือดร้อนคนอื่นเขาถ้ามาตอนเนี้ย
เออ
ก็ถ้าเห็นผมเงียบๆก็ไม่ต้องอะไรนะคือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะจังหวะนี้ <laughs> คือใครว่างมาชุบทีดิ
เลย support ไม่ต้องห่วงครับโลกี support ครับตอนนี้
โอเคโอเคมีคนคอยชุบให้ก็ โล่งออกไปนิดนึง รู้สึกพอมีปลดอาวุธของโลกิแล้วรู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยนะ คือออกลิสมันยิงไม่ได้ไงพอมันยิงไม่ได้ปุ๊บ
โอ้ป้อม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 
มันก็เลยไม่แรงเลยทีนี้ ก็ครับถ้าจะลง defense นะฮะถ้าลงเป็นทีมก็ให้จัดสรรตัวกันมาให้ดีฮะ ว่าแต่ละตัวมีประโยชน์ทั้งนั้นนะอย่าคิดว่าตัวคนอื่นไม่มีประโยชน์นะตัวเริ่มต้นกากอะไรงี้ไม่จริงนะ เพราะว่าอยู่ที่คนใช้นะถ้าคนใช้เป็นก็จะมีประโยชน์มากฮะ
ดาวแล้วครับ
ไม่จำเป็นว่าต้องตัวหายากจะมีประโยชน์ที่สุดนะไม่จริงนะฮะอันนี้ บอกไว้ก่อนนะเพราะตัวใน Warframe มีหลายสิบตัวนะ เริ่มสัมผัสได้ถึงความเงียบของทีมนะครับ
ซึ่งกำลังกลัวมันกันอยู่ทุกคนนะครับ
ก็รู้สึกว่าเสียงลมมันก็จะดังขึ้นบ้างอะไรบ้างอะนะ อ๋อเริ่มเงียบเริ่มเงียบโอเค
หืม
โอ้โดนไฟเผา
เสียงเงียบเสียงลมริ่งเงียบไปละ
อะไรนะ
โดนไฟเผา มีคนชุบแล้วใช่ไหมโอเค
ไปจุ๊บ
โอ้ยดาวเองทั้งนั้น
คือ ไม่เห็นแล้วครับออกลิกมันยิงตั้งกี่แฉกอะ คือผมยิงได้ทีละลูก
เดี๋ยว
แต่ว่ามันยิงได้ทีละสองลูกอะไรเงี้ย
ไปชุบหน่อย ล่อผมล่อเอาลิให้อยู่
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบเลยชุบเลย เออ
โอ้โอ้ใครวิ่งตัดหน้าอุ้ย โอ้ยเจ็บนะเนี่ยอย่างที่บอกไปฮะปืนที่ผมใช้มันเป็นปืนอันตรายฮะยิงโดนตัวเองได้ฮะก็คนจะใช้ก็ยิงระวังระวังนิดนึงนะฮะ แล้วข้อควรระวังอย่างคืออย่ายิงปืนนี้ใกล้ประตูนะครับ ผมโดนมากับตัวแล้วนะ
อ่า
เหลือ3 wave ครับเหลือ 3 wave
ก็ น่ารอบนี้น่าจะผ่านนะไม่น่าเฟลนะถ้าไม่มีเหตุอะไรอีกนะ
ชิ